สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะฮะเป็นสินค้า ประเภทรถบังคับวิทยุนะครับเป็นใน แบบสเกลจำลองนะครับหรือแบบโมเดลนะครับ ก็จะเป็น แนวคลาสสิกโมเดลนะครับยี่ห้อ WPLRC นะครับ รุ่นนี้มันจะเป็นรถ พวก รถส่งของนะครับเป็นโมเดลของ Suzuki นะครับที่แบบ ใช้กันในญี่ปุ่นนะครับส่วนมากก็ จะเป็น รถส่งของซะมากกว่านะครับก็จะทำออกมาเป็นโมเดลบังคับวิทยุนะครับก็ย่อส่วนออกมาก็คล้ายคลึงของจริง นะครับ 80% ได้นะครับสเกล1:10นะครับ รีโมท 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็น LiPo 7.4 โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของกล่องครับอันนี้เป็นระบบช่วงล่างนะครับเป็นแหนบเพลานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่ตัวรถดีกว่านะครับ โอเค ครับอันนี้ก็เป็น แพ็กเกจด้านในนะครับ อันนี้รีโมทคอนโทรลนะครับใช้ถ่านนาฬิกา2ก้อนนะครับ ผิวเป็นดำด้านนะ อันนี้ก็เป็นพวกสายชาร์จไขควงนะครับ ชุดเพลาสำรอง เป็นพวกชุด roll bar กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์นะครับก็เอาไปแปะตกแต่งเองนะครับ แบตเตอรี่นะครับ LiPo นะครับ500 มิลลิแอมนะครับ 7.4 โวลต์ 2 เซลล์ ตัวนี้นะครับตัวรถนะครับก็เป็นสีออกเทาๆนะฮะ มีไฟด้านหน้านะครับ เนี่ยนะครับก็ เป็นสเกลที่แค่ค่อนข้างสมจริงนะครับแต่ยังไม่ 100% นะครับก็ประมาณ 80% นะครับมาดูช่วงล่างนะครับก็เป็นระบบชุดเกียร์นะครับมอเตอร์ชุดเกียร์ นะครับก็ ให้คล้ายคลึงรถของจริงอะนะครับด้านหลังก็เป็นเพลา บวกแหนบนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ มียางอะไหล่ยางอะไหล่นี้ก็เป็น ยางอะไหล่ใช้ได้จริงนะครับถอดมาใส่ได้นะครับไม่ใช่ติดหลอก เนื้อยางนะครับไม่ใช่พลาสติกนะอันนี้ก็จะเป็นยาง ผิวสัมผัสแบบนุ่มๆเหนียวๆนะครับ ก็ดูนะครับ โอเคนะผมว่ามันก็สวยดี เลี้ยวเป็น servo นะครับเลี้ยวตามมือนะครับ เร่ง speed ได้ตามมือ ครับช่วงหน้าเป็นอิสระนะครับ อิสระ ด้านหลังเป็นเพลา โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ตอนแรกๆผมแกะออกมาผมก็งงนะครับว่าแบตเตอรี่ใส่ตรงไหนอะไรยังไงเปิดหัวยกหัวได้หรือเปล่าผมก็พยายามที่จะส่อง ครับ สังเกตไปสังเกตมาอยู่ที่ท้ายนะครับ นี่ เสียบสายนะครับ เก็บสายดีๆครับตรงปลั๊กเดี๋ยวปิดไม่ได้ โอเคนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดรีโมท นะครับเร่งตามมือได้ ความเร็วสูงสุดนะครับก็15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เลี้ยวตามมือนะครับ ปรับ balance เลี้ยวได้นะครับนี่นะสมมติมันวิ่งไม่ตรงนะครับเราก็ปรับนะ เนี่ยนะครับ ปรับ balance จากรีโมทเลยนะครับไม่ต้องไปปรับที่ตัวรถเหมือนแต่ก่อนนะฮะ โอเค เรามาทดสอบวิ่งกันนะครับ มีไฟหน้านะครับ เลี้ยวก็ตามมือคล่องแคล่วนะครับเร่งตามมือนะครับ ดิฟได้ด้วย ข้างหลังมันเป็นแหนบนะครับค่อนข้างแข็งวิ่งมันกระโดดกระโดด ล้อฟรี วงเลี้ยวมันแบบ แคบมากอะนะครับ เลี้ยวสุดจะปัดเลยอะ วงเลี้ยวมันเยอะ นะครับ มันก็จะมีพวกของแต่งนะครับก็ต้องไปหาสั่งมาแต่งเอาที่ผมไม่ได้มีนะชุดแต่งรุ่นนี้ ก็ต้องไปหาสั่งเอาตามเว็บนะครับ ไอเดียการแต่งก็ดูตาม YouTube นะครับเขาแต่งกันแบบโอ้โหสวย เอามาทำแบบเป็นรถดิฟก็ได้นะครับ ตูดมันดีดๆนะครับมันเป็นแหนมมันไม่มีโชค เขาก็ทำออกมาให้ แบบนี้นะครับคล้ายคลึงที่สุด ที่เหลือเราก็ไปเสริมเติมแต่งเอานะครับก็ราคา1,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้าเป็น ยี่ห้อพวก ทามิยานะครับส่วนมากพวกรถโมเดลอะนะครับส่วนมากจะเป็นพวกยี่ห้อทามิยาเป็นผู้ผลิตนะครับมันก็ราคาที่จะ จับต้องยากนะครับแต่ถ้าเป็นทามิยาเนี่ย ถ้าเป็นสเกลแบบเนี้ยโมเดลแบบเนี้ย นะครับก็ เกือบหมื่นผมพูดตรงๆนะครับขนาดแค่โมเดลเฉยๆบังคับไม่ได้ก็ 7-8 พันแล้วนะครับบังคับได้ก็เป็นหมื่นนะครับ พวกนี้ก็ทำออกมาแบบถูกๆนะครับ ก็คือให้มันคล้ายคลึงจับต้องได้อะไรได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้ไปสะสมนะครับจอดโชว์หรือชอบเล่นแนวนี้ก็ หาไป ครอบครองได้นะครับ โอเคนะครับก็ทดสอบให้ดู คร่าวๆนะครับ มีไฟหน้าโอ้สวยนะครับ ใครชื่นชอบนะครับก็สอบถามเบอร์โทรตาม ID Line นะครับ มีสอบถามตามเบอร์โทรแล้วก็ตาม ID Line ที่ผมลงไว้นะครับราคาก็ลงไว้ที่คลิปนะครับผมโอเคครับ